นี่คือ10ผู้โชคดีนะครับที่ได้กอดนะฮะได้ลายเซ็นนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์กับ Ritz นะครับได้รูปกลับไปเลยนะฮะ ก็ต้องยินดีด้วยนะครับกับ10คนนะฮะ เอาเงียบมากเลยอ่ะไม่เอาอย่างเงี้ยบรรยากาศเงียบๆไปอะครับรักใครครับ ใครนะครับ น่ารักมากครับ โอเคฮะ น้องคนนี้ใส่เสื้อแฟน Ritz มาด้วยนะครับ อย่าลืมด้วยมินิคอนเสิร์ตของเขานะฮะที่เวที Exact นะฮะ2 ทุ่มนะครับซื้อบัตรกันด้วยนะฮะหลังจากนั้นเราจะมาร่วมประมูลกันต่อนะครับที่เวทีเดียวกันเลยนะฮะวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถ่ายรูปแล้วนะฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับรอรูปด้วยนะครับ รอลายเซ็นแล้วก็รูปด้วยนะครับ มาไปแล้วอ่ะ อะไรนะ โอเคครับรีบพูดนิดนึงนะฮะ พูดนิดนึงครับต้องขึ้นแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็พบเจอ Ritz ทั้งวันเลยนะครับก็วันนี้ก็ไปร้องเพลงที่เวทีกลางมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็แจกลายเซ็นมาแล้วถ่ายรูปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจอ Ritz นะครับตอนเย็นนี้นะครับเวลากี่โมงนะครับที่ รู้เวลาชัดกว่า Ritz อีก2 ทุ่มนะครับที่เวที Exact ตรงนี้นะครับกับมี Ritz มีพี่โตโน่เนาะแล้วก็มีน้องโน้ตนะครับแล้วก็มีตุมตามนะครับมาร้องเพลงกับผู้ชนะเดอะสตาร์กันนะครับยังไงก็เจอกันได้นะคะขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าขอบคุณครับ
โอเคฮะได้นะฮะ เดี๋ยวสำหรับใครนะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวอย่างที่บอกครับว่า